พี่หนูมาสอนทำกระทงจากอาหารปลานะคะ วิธีทำนะคะ ก็ไปซื้ออาหารปลามานะคะ ถุงหนึ่งก็มีห้าสิบบาทร้อยบาทแล้วแต่นะคะ ก็ทำได้หลายอันนะคะ ห้าสิบบาทก็ทำพี่หนูทำต้องห้าอันนะคะ อันนี้ก็เป็นกระทงจากพี่หนูนะคะ ก็ไปซื้ออาหารปลามาเขาก็จะมีสีสีใส่ไว้ให้สักสามสี่สีต่อถุงนะคะ แล้วก็เอามาแตะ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 กับน้ำนะคะ แตะน้ำแล้วก็เราแล้วแต่เราจะทำรูปแบบไหนนะคะ วิธีทำกระทงของพี่หนูก็คิดเอาเองนะคะ แล้วแต่สร้างสรรค์ค่ะ พี่หนูก็ทำมาแล้วนะคะ นี่ก็ของพี่หนูทำนะคะ อันนี้พี่หนูก็ทำนะคะ นี่ก็อีกรูปหนึ่งนะคะ แล้วแต่เราจะคิดทำนะคะ นี่ก็ อันนี้น้องน้องน้องก็ทำเล่นๆนะคะ ก็สวยดีนะคะ สวยไหมคะ กระทงจากขนมปังนะคะ แล้วถ้าเกิดเราลอยไปก็มีประโยชน์นะคะ ให้อาหารปลาไปในตัวเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นกระทงโฟมก็ต้องมีคนมาเก็บอีกนะคะ มันก็จะทำให้ต้องใช้เวลาของคนเก็บอีก ต้องมานั่งเก็บกระทงนะคะ แต่ของพี่หนูนี่ก็ให้อาหารปลาไปในตัวเลยนะคะ ก็อีกนะคะ นี่ก็สวยนะคะ แบบว่าเราเอาแค่ลอยขอขมา เพื่อปีปีหนึ่งเราใช้น้ำนะคะ ขอพรขอขมานะคะ อันนี้พี่หนูซื้อมาห้าสิบบาทนะคะ ทำได้ก็ห้าอันนะคะ ก็สวยๆค่ะ นี่ก็เยอะนะคะ ถุงหนึ่งก็เยอะถุงใหญ่ค่ะ นี่สวยไหมคะ กระทงพี่หนูค่ะ เสร็จแล้วห้าสิบบาท ได้เยอะแยะนะคะ กระทงพี่หนูค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย